สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำ Protex
ตรงไหมตามที่เพื่อนพูดบอกถ้าพลาดคนนี้ หาใหม่ไม่ได้อีกแล้วที่จะเป็นแบบนี้และตรงไหมกับที่หมอดูบอกบอกคนนี้แหละคือเนื้อคู่ในความรู้สึกของบี
<chuckles> <chuckles>
ทุกวันนี้คบกันมาสิบกว่าปีแต่งงานกันมาห้าปีเนี่ยอ่ะ
ก็ถือว่า ถือว่าตรงนะคะ ถือว่าตรง แล้วก็คือบีรู้สึกว่า คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่วัน วันที่เรามีความสุขอะค่ะ วันที่เรามีปัญหาหรือว่ามีความทุกข์ หรือเราแบบจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะหันไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคอย support เราอยู่ข้างหลังตลอด
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะแบบว่า โอ้โฮ แบบไม่ได้ปรี๊ดปร๊าดมาเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เวลาที่เราหันไปแล้วมองเห็นเขาอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าเขาคอย support และให้กำลังใจเราอยู่ตลอดค่ะ
อื้อหือ
เขาบอกว่าถ้าแต่งงานกับหรือว่าได้สามีหรือได้ภรรยาที่รักกันแล้วก็ถูกคน ที่สุดเนี่ยมันเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุก
ใช่
อืม
วัน
อือฮึ
จริง
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกวัน
อืม
บีรู้สึกอย่างนั้นไหม
ก็คือถ้าสมมติว่า เทียบกันในช่วง ช่วงที่เราเจอมาแล้วกันนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ บีก็รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของบีแล้วกันค่ะ
อ่ะเห็นไหม
อืม
ค่ะ
อันเนี้ยใช่เลยใช่เลย
นี่ไง ก็คือความรักใดๆดีด้วยแต่ว่าความความเป็นพระแม่
เอาพระแม่อ่า
พระแม่มาติกาเกิดขึ้น
พระแม่มาติกาอ่า
จากมีหนึ่งคนที่เขามาเล่าในรายการแล้ว
<chuckles>
อืม
ก็บอกว่าอ๋อ คนเนี้ยพี่บีเขาหาให้
<chuckles>
แค่นั้นเลยค่ะคุณอาขา
แค่นั้นเองที่เคยมานั่งอยู่ตรงนี้แจ็คกี้ชาคลีน
<chuckles>
ก็ก็เหมือนว่าเป็นคนที่
วันที่มันนั่งเนี่ย ยังแบบ ลุ่มลุ่มดอนดอน
ลุ่ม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 นอน
ยังอ้ออ้อแอะแอะ
เออ
หลังจากนั้นไม่นาน ก็ว่าว่าอ่ะมีเดท
มีแล้วอืมใช่ไหมเพราะว่าไปเจอบีแล้วก็บีบีก็แนะนำให้กับแจ็คกี้
อ่า
คือเอาอย่างงี้ เอาว่าพาน้องอะไปรู้จักคนใหม่ๆแล้วกันเนาะ
อื
แล้วก็คือพาน้องไปรู้จักมักจี่เฉยๆค่ะ
ม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องจะแบบว่าสานต่อความสัมพันธ์ หรือว่าทางผู้ชายสานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเข้ากันได้หรือเปล่า ไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของ น้องไปค่ะ
อืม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 
ค่ะ
แต่หมายถึงน้องเขามีการเอื้อนเอ่ยกับพี่บีไหมว่า
<chuckles>
โสดค่ะพี่บีหาให้หน่อย
อืม หาหาให้หน่อย
อาก็ ก็มีนิดนึงค่ะ ก็มีนิดนึง
อืม
สะ เนี่ยวันนั้นเนี่ยที่ไปกินข้าวกัน ก็เนี่ยไปกินข้าวกับที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแจ็คกี้มา แล้วก็มีเพื่อนมา แล้วก็มีสามีกับเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอ๊ะ เอายังไงดีนะ น้องโสด คมเข้มดำแดด เอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
สเปคคุณแจ็คกี้
เออ สเปคคุณแจ็คกี้ที่คมเข้มดำแดด แล้วเอายังไงดีนะเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ทำแดดด้วย
เออ มีรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่า
อืม
ชวนกันไปให้รู้จักเฉยๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องไป
อัปเด
อัปเดตกับคุณแจ็คกี้เอาค่ะ
ต
อืม
เขาชอบตกปลาค่ะคนนี้
<chuckles>
อ๋อเหรอเอาเอารู้จักด้วย
ใช่ หนูก็อยู่แล้วค่ะคุณอา
<laughs>
อยากจะรู้ไปหมด
ดีนะที่เขาพูดเอง <laughs>
ค่ะ อยากจะรู้ไปหมดละค่ะ
แต่ว่าก็ทุกคนที่หาให้นี่หมายความว่าถูกเรื่องถูกคนถูกคู่
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าถูกโฉลกกันไปกันได้ดี
ค่ะ
อืม
จัดมาให้แล้วกี่คู่บีครับ
จริงๆถ้าแบบเนี่ยเป็นในชีวิตจริงด้วยก็ประมาณ ห้าหก คู่อะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นที่
ห้าหกคู่
อืม
รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่าเป็นสองคู่
อ่าฮะ
ที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักค่ะ
คนหนึ่งคือใครครับ
คุณกันกันตถาวรกับคุณพลอยอัยดา
อ่
นี
ค่ะ แล้วก็
า
่
น้องแก้มบุ๋มกับคุณพีทค่ะ
อ่
นี่
ทายาทเจ้าของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
า
ใช
ค่ะ
่
นี่คือคู่รักที่เอ่อบีเป็น
ซึ่ง
เป็นผู้ก็เขาเรียกแม่สื่อใช่ไหม
แม่สื่อ
นะแม่แม่แม่สื่อ
ใช่ ซึ่ง
เออ
พี่กันน่ะอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้แต่ที่มาฮือฮาเลยคือ
อืม
<chuckles>
แก้ม พี่แก้มบุ๋ม
อืมแค่บุ๋มอืม
เพราะว่าพี่แก้มบุ๋มเขาเปิดตัวปุ๊บ เขาก็ไปให้สัม แล้วทุกคนก็แบบอินกับพี่พีท ทุกคนบอกโอ๊ย พอไมโครเวฟ อยากได้แบบนี้ พี่พีทไม่ควรมีคนเดียว
<chuckles>
หาจากไหน มูยังไง
อืม อืมเออมูยังไงเออเออ
มันเริ่มอย่างนี้แล้วไง มูยังไง หาจากไหน
อืม
<chuckles>
พี่แก้มก็เลยพูดว่า อ๋อ พี่บีหาให้
มีเจ้าแม่เหรอ
<chuckles>
<chuckles> ใช่ไหม
คนก็เลยมาให้เป็นพระแม่มา
พระแม่มาติกา
กา
พระแม่เอาพระแม่เรียกพระเจ้าแม่เออ
คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบคุณพีทอะค่ะกับน้องแก้มบุ๋มคุณพีทเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเป็นเพื่อนสนิทที่มหาวิทยาลัยตอนเรียนปริญญาโทด้วยกัน
อ่า
แล้วโดยพื้นฐานนิสัยส่วนตัวของคุณพีทเนี่ยเป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจดี
อืม
อืม
เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอน้องแก้มบุ๋มพอดี แล้วคราวเนี้ยก็แบบออกทางโซเชียลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวเนี้ยก็คือเป็นคู่ที่น่ารักแล้วคนในโซเชียลก็ชอบพอดีด้วยค่ะ
อืมอืม
ใช่แต่จริงๆอะบีอะคือเป็นแค่แบบว่าคนแนะนำเฉยๆ
อืม
เฉยๆเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนก็คือแบบว่าเข้าคู่กันเอง <chuckles>
เขาวันนี้จะแต่งงานกันอยู่แล้ว และอีกหนึ่งท่าน พี่อ้ำ
อืม
อืม
อันนี้ก็ฮือฮาเหมือนกัน
พัชราภา จริงเหรอี
พี่บ
คือไม่ใช่คือพี่สาวอะไปบังเอิญเจอที่งานแต่งงานค่ะแล้วก็คือแซวๆกันเล่นๆเฉยๆ
อืม
แต่หนูว่าพี่อ้ำเนี่ยคือไม่ต้องถึงถึงมือเราหรอก
นี่ไงเออกำลังจะพูด
พี่อ้ำอะไม่ต้องถึงมือเราหรอกของพี่สาวนี่คือหนูคิดว่าน่าจะต้องมีคนพุ่งเป้าไปที่พี่สาวหลายคนอยู่แล้วแล้ว
อยู่แล้ว
เออเออเออ
อะเออแต่ว่าถ้าวันนั้นอะมาถึง
อืม
แล้วเราเจอคนที่โอเคโปรไฟล์เหมาะสมแล้วก็คิดว่าแบบน่าจะนิสัยใจคอเข้ากับพี่สาวเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เดี๋ยวค่อยให้ถึงวันนั้นก่อน <chuckles>
หมายความว่าคุณอ้ำพัชราภาเคยมาบอกบีให้ช่วยหาหาอย่างนี้เหรอ
แซวกันเล่นๆค่ะอาแซวกันเล่น
อ๋อแต่ได้พูด แต่ได้พูดพูดพูดทีเล่นทีจริงว่างั้น
ๆใช่ค่ะเป็นการแซวๆกับพี่สาวน้องสาวเฉยๆค่ะ
อืม อา
อาอากำลังพูดว่ามันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญมันจะต้องมีความตั้งใจจากฝ่ายโน้นด้วยและ
<chuckles>
ใช่
ฝ่ายนี้ด้วย
<chuckles>
และถ้าถ้าพูดทีเล่นทีจริงก็เอานั่นแหละเอาแหละถือว่าถือว่าได้ได้ผ่านพิธีกรรม
โอ้โ
ถูก
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ฮ
อืม
จับตามองต่อไปแล้วเจอยัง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 อีกอีกฝั่งผู้ชายนี่เราหาหาเจอยัง
<chuckles> ยังเลยค่ะยังเลยค่ะตอนนี้
อืม
<chuckles>
นี่ไง
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณอ้ำก็ได้รับเยอะแยะเนาะ
ถูก
เนาะเออเป็นคนที่นะอย่างที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องถึงมือเรา
<chuckles> ใช่น่าจะต้องมีคนมาเออ ใช่ค่ะ
<laughs> แต่มือทองมากๆคนนี้ในเรื่องของความรักดูสิของตัวเองก็หยิบเอาแต่ชิ้นปลามันเนาะและของคนอื่นๆก็สามารถหยิบคู่ที่ถูก
<chuckles>
เขาแมทชิ่งกันได้
โอ้
อาแมทชิ่ง
พอดี
กันกันได้ดี
อืม
<chuckles>
ชีวิตก็มีความสุข
โอ้
วันนี้ถ้าถ้าเต็มเต็มร้อยชีวิตของบีมาติกาวันนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
หนู หนูคิดว่าหนูก็ให้เต็ม ร้อย นะคะ
ดูสิ
<chuckles>
สมบูรณ์แบบ
หนูหนู หนูคิดว่า คือมันเป็นช่วงเวลาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะค่ะ มันเป็นช่วงชีวิตที่ถือว่า เอ่อ สมบูรณ์ที่สุดแล้วกันน่ะค่ะ เพราะว่ามีลูกมาเติมเต็มในชีวิตเราด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ช่วงชีวิตนี้ก็คืออยากตักตวงให้ได้มากที่สุด ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีค่ะ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมฮะชีวิตที่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะชีวิตความรักนะฮะของบีมาติกาชีวิตครอบครัวชีวิตที่มีความสุขทั้งกายทั้งใจนะฮะแล้วเขาบอกว่าร้อยได้เต็มร้อยก็หวังว่าคงจะเต็มร้อยต่อไปอีกนานเท่านานนะครับบีมาติกาครับขอบคุณครับ
<chuckles> อือฮึขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ